สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา เสด็จเปิดการฝึกอบรมโครงการจิตอาสากำลังใจ พัชรธรรม ในวันที่ 21 มีนาคม 2565 ณ วัดป่าอารยวังสาราม เป็นการส่วนพระองค์ นายพัชรัตน์ เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับพระศุภเชษฐ์ ปัญญาวโร เจ้าอาวาสวัดป่าอารยวังสาราม หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมตรวจพื้นที่และประชุมติดตามความคืบหน้าเตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา เสด็จไปทรงเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม โครงการจิตอาสากำลังใจพัชรธรรม ในวันจันทร์ที่ 21 มีนาคม 2565 เวลา 14 นาฬิกา ณ วัดป่าอารยวังสาราม ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับวัดป่าวังสา ขออภัยค่ะ สำหรับวัดป่าอารยวังสาราม เป็นสาขาของวัดป่าพุทธพจน์ หริภุญชัย จังหวัดลำพูน อยู่ในเครือข่ายการบริหารงานของพระอาจารย์อารยวังสา สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุต เมื่อปีพุทธศักราช 2556 วัดป่าอารยวังสาราม เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านตำบลเชียงรากน้อย เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมภาวนา ทำวัตรปฏิบัติธรรมในช่วงวันพระ และเป็นสถานที่จัดอบรมคอร์สปฏิบัติธรรมในสายวัดป่าพุทธพจน์ หริภุญชัย จังหวัดลำพูน โดยมีพระอาจารย์อริยวังสา ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนค่ะ เดือนละหนึ่งครั้งให้แก่ฆราวาสธรรมที่สนใจ